อ่ะลองดูดิว่าจะอยู่จนจบเกมป่ะ ลองดูดิ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะอยู่จนจบเกมไหม เก้าหรือที่เรียกกันง่ายๆตามสไตล์ของพวกเราทั่วไปก็คือพกบอมนั่นเอง แต่พกบอมเนี่ยเล่นกับอะไรก็สนุกจริงเหรอ เดี๋ยวไปดูสิมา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 ห้องนี้มันต้องรีบเล่นหน่อยต้องรีบเล่นหน่อยครับแม่งฝั่งตรงข้ามจะชนะอยู่แล้ว ไหนดูดิพกบอมเล่นกับอะไรก็สนุกจริงป่ะ หืม ปิ้ว <laughs> สะกิดสะกิด นี่ ยังยังไม่เห็นยังไม่เห็นยิงเออ <laughs> พกบอมเล่นกับอะไรก็สนุกจริงหรือเปล่าแน่นอนว่ามันต้องสนุก แน่นอนครับคือแบบเล่นกับอะไรมันก็สนุกจริงนะผมพูดเลยอืม เนี่ยเล่นกับปืนกลก็ได้นะแบบสมมติจริงๆแบบยิงใกล้จะตายเงี้ยเออเราก็ควักพกบอมมายิงเนาะ ได้นะ แต่ตอนนี้เราเอาแก๊สปาไปก่อน ผมพยายามมาหาห้องที่เปิดปืนพก นานมากเลยกว่าจะได้เล่นเนี่ยจริงๆใช้เวลาประมาณสิบ สิบกว่านาทีได้เลยนะ เออเพื่อที่จะหาห้องห้องหนึ่งนี่ถือว่านานนะสิบกว่านาทีเนี่ย อืมแล้วอย่างที่ผมบอกแหละผมไม่ชอบสร้างห้องเล่นเองอ่ะชอบแบบเข้าไปแจมห้องคนอื่นเงี้ยแบบเนี้ยชอบชอบ อ้าวจบแล้ว มาช้าไปหน่อยครับไม่ชอบสร้างห้องเล่นเอง แม่งเอ้ยผมเพิ่งพูดไป ตาที่แล้วเองว่าผมเนี่ยไม่ชอบสร้างห้องเองสุดท้ายสุดท้ายผมก็ต้องมาสร้างห้องเองมันเป็นอะไรที่หาห้องยากมาก หาห้องยากตรงที่ เฮ้ยอยากจะเล่นปืนพกบอมเจ้าตัวนี้อ่ะมันเป็นยากจริงๆนะเออ มันยากขนาดที่แบบประมาณว่าฉันหาห้องไม่ได้เลยอ่ะนะตอนแรกฉันบอกว่าหาห้องไม่ได้ประมาณสักเท่าไหร่ล่ะ สิบสิบนาทีตอนนี้ใช้ใช้เวลาประมาณยี่สิบกว่านาทีเลยแหละเอ้ย เนี่ยพกบอมเล่นกับอะไรกันมันก็สนุกครับ <laughs> แต่คนมันยังไม่เข้ามาเลย งั้นรอให้คนเข้ามาก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนนั้นเลยแล้วกันนะครับ <laughs> จะไม่มีใครเห็นเลยเหรอวะเนี่ย เอ้า ไม่มีใครสนใจเลย <laughs> ไปแล้วไปแล้ว ไม่มีใครสนใจเลย เออชอบอ่ะชอบอ่ะ <laughs> ไม่มีใครสนใจ
Headshot.
โอ้ยตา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 ย ไม่มีใครสนใจเลยเว้ย <laughs> นั่งตรงนี้เนี่ยมันเนียนจริงๆเลย อ่ะลองดูดิว่าจะอยู่จนจบเกมป่ะ ลองดูดิ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะอยู่จนจบเกมไหม ดูดิว่ามันจะทำได้ไหมอ่ะดิอยู่จนจบเกมอะ <laughs> แต่ใครมันจะไปสนใจวะจริงไหมเพราะเกิดมาส่วนมากก็ต้องเออเดินไปหาฝั่งตรงข้ามแล้วนี่ก็สนใจผมเลยอะ โหฝั่งนี้ไม่โคตรเอาอ่ะ เฮ้ย ดี เชี่ยไม่มีใครสนใจเลย <laughs> มันไม่มีใครสนใจหรอกจริงๆมันไม่มีใครสนใจแบบว่าที่จะแบบ มา มารีวิวอะไรครับ <laughs> เฮ้ยอย่าทักผมตอนนี้เดี๋ยวก็รู้ อย่าทักอย่าทัก อย่าทักยิ่งทักฝั่ง ฝั่งน้ำเงินยิ่งค้นหา <laughs> เนียนจริง <laughs> อูล้อมนั่งแม่งโคตรนานอ่ะ มาได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้ว เออได้เวลากูแล้ว มาดิเนี่ยพกบอมเล่นกันอะไรก็สนุกบอกเลยสนุกแน่นอนหืมหืม หืม หืมไม่ตายด้วยไม่ตายด้วยทำไมไม่ตายล่ะจ๊ะโอ้ เรียบร้อย เนมเนมเนม อืม ดูดิพกบอมเล่นกับอะไรก็สนุกอะสนุกจริงเปล่า พกบอมเล่นกับไอ้ นี่พกบอมเล่นกับอะไรก็สนุกเออเมื่อกี้น่าจะโดนบอมผมแหละนะไม่งั้นคงไม่ยิงนิ่มขนาดนั้น ยิงแบบตัวนิ่มเลยอะ ปาแก๊สไปก่อน แก๊สไป เพื่อเป็นการลดเลือดศัตรู โดนว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บแล้วเจ็บแล้ว เฮ้ย เอาตายดิกูตายดิเงี้ย เออเกินไป <laughs> อีไม่เกินไปหรอกโหนี่แบบโคตรแบบ แม่งแบบโคตรตำนานเลยนะเว้ยโอ้จะตายแล้วจะตายแล้ว เจ็บยัง <laughs> เออ พกบอมเล่นกับอะไรก็สนุก อ้าว ก็นึกว่าจะไม่มาโอ้ยภาษาปลาดัก ไม่ได้กะให้เองตาย ไปครับพกบอมเล่นกับ ตกใจนึกว่าปืนเอ้ยนึกว่าอะไรที่พื้น ไปครับ ต่อเลือดศัตรูครับ โอ้โหยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บละเซ่ เฮ้ยไม่โดน ไม่โดน <laughs> พวกบอมเล่นกับอะไรก็สนุก <laughs> เราจะมีประโยคแบบนี้ทั้งเกมนะเราจะพูดประโยคนี้ทั้งเกมเลยก็ว่าได้มั้งเนี่ย ทั้งคลิป ว้าเรียบร้อยโอ้คนหายหมดเลย คนไหน คนหายอ่ะ คนหายหมดเลย เอาออกมาคนก็อยู่เยอะนี่หว่าไม่น่าออกไปเลย คนเยอะเลยพอเราออกปุ๊บคนเข้ามาพอดีเลย มันบังเอิญไปหรือเปล่า ขี้เกียจรอ จริงๆผมขี้เกียจรอก็เลย ออกห้องไปก่อน มา พกบอมเล่นกับอะไรก็สนุก ปาไปก่อนเพื่อความปลอดภัย โอ้โหตายเลยเชื่อ <laughs> จะกรู <laughs> เออทำไมเล่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเอมันใช่ เอ เอ็ม จี ไหมไม่รู้แหละแต่มันคือปืนกลเบาใน PB ยืนนิ่งแบบนี้เอ้าอดแดกเลยอืมอดแดกเลย พกบอมเล่นกับอะไรก็สนุก แต่มันจะไม่สนุกตรงที่คนแม่งน้อยเหลือเกิน สาสร้างห้องเองเลยนะอืมไปด้วยกัน <laughs> อืมไปเลยไปเลยไปเลยครับไปเลยครับผม โอ้โหแมทคิว เฮ้ยไปแล้วไอ้โอ้ยแก๊สแก๊สโดนแก๊สตัวเองแม่งโคตรแรงอ่ะ ไม่มานะ เห็นแบบ เอาล่ะ อืมเหลือลูกเหลือลูก นี่อ่ะพกบอมเล่นกับอะไรก็สนุกนะครับบินไปแล้วครับผมได้ไปแล้วสองเอ้ย บอกแล้วพกบอมเล่นกับอะไรก็สนุกเขายังเอามายิงคืนผมเลยนะเขายังยิงคืนผมเลย โคตรป่วนอ่ะบอกเลยโคตรป่วนโคตรป่วนป่วนมากจริงป่วนมาก โคตรกวนตีนอ่ะเอ้ยเอ้ยเอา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  เอ้ยเอาดิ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 ผมจะไม่เจ็บอ่ะ โอ้โหแม่ง เรียบร้อย สภาพอ้าวอ้าวอ้าวทำไมอ่ะคุณทำไมอ่ะ ห้องนี้ผมสร้างเองนะเว้ย อ้าวทำไมคุณมาอย่างนี้วะ เหมือนคุณไม่พอใจผมอ่ะทำไมอ่ะ เนี่ยลาไปเดเนี่ยสภาพบอกเนี่ยดูด้วยเควันโคตรตึง เควันโคตรตึงอ่ะเออเควันตึงจัดอ่ะจริง หายละ เออ จบฟู้ <laughs> อ่ะแค่นี้แหละนะครับแค่นี้แหละพอแล้วนะครับ พอละนะครับอย่าให้มัน นะอย่าให้มันแบบว่านานไปกว่านี้เลยนะครับเดี๋ยวจะลงคลิปช้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราก็ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องTAPLAYGAMEนั่นเองนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณรับชมมากครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm